สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยค่ะ เป็นดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วัน ประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังคงเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักความสัมพันธ์พร้อมกับเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ ให้นำไปปรับใช้ สีมงคลสำหรับวันนี้ค่ะ สีมงคลใครที่ต้องการเสริมดวงในเรื่องของความรักใช้สีแดง เสริมดวงเรื่องการงานเรื่องความสำเร็จใช้สีเหลืองสีขาว เสริมเรื่องการเงินโชคลาภใช้สีชมพู สีที่ควรหลีกเลี่ยงค่ะ ดำกับเทานะ มาดูที่คนเกิดวันอาทิตย์กันก่อน คนเกิดวันอาทิตย์ ในเรื่องของการงานถือว่าวันนี้สบายๆนะคะ การงานวันนี้สบายๆนะ กับเพื่อนร่วมงานก็ดีไปติดต่องานไปพูดคุยอะไรก็ดี หรือบางท่านอาจจะได้ใช้เวลา เอ่อ กับคนที่คุณรู้สึกว่าเออทำงานแล้วก็เข้าขากันดีไปได้ คือ คือทุกอย่างมันเป็นความสุข มันเป็นความราบรื่น มันเป็นการทำงานอย่างสบายใจ ไม่ได้โดดเด่นว่าโอ้ยวันนี้จะต้องไปทำนู่นทำนี่เยอะแยะ ไม่ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คุณสบายๆเนาะ มีความสุข การเงินเนี่ยต้องวางแผนเอาไว้หน่อย แผนสำรองนะ เพราะว่า เอ่อ รายจ่ายจะค่อนข้างเยอะนะ มีเรื่องต้องจ่ายค่อนข้างเยอะ ตัวคุณเองอาจจะกังวลใจว่า เอ๊ะ เงินจะพอใช้หรือเปล่า จะถึงสิ้นเดือนไหม ค่อนข้างที่จะ คิดหนักเหมือนกัน ดังนั้นวางแผนสำรองเอาไว้ ควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดี ความรักนะคะ คนโสดถือว่า เอ่อ หลายสิ่งหลายอย่างยังไม่นิ่ง ยังไม่แน่นอน อาจจะมีคนเข้ามาคุย มีคนโน้นคนนี้มาคุยบ้าง แต่คุณก็ยังให้ได้แค่เพื่อน คุณรู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตคุณมันมีการเปลี่ยนแปลง มันไม่มีอะไรแน่นอน คุณขอโฟกัสในสิ่งที่มันจำเป็น โฟกัสในสิ่งที่มันสำคัญกับตัวคุณเองมากที่สุดดีกว่า บางท่านถ้าคิดว่า อืม เราก็อยากมีใครสักคนนะ <coughs> อยากคุยกับใครสักคนก็ เอ่อ ออกงานสังคมบ้าง หรือบางทีก็นัดเพื่อนไปงานรวมรุ่นอะไรพวกอย่างเงี้ยนะคะ เวลาเพื่อนฝูงเขานัดกันก็ไปแบบนั้นแหละนะ เราจะได้เจอใครบางคนที่อาจจะมีการเริ่มต้นสานสัมพันธ์กันได้ เรียกได้ว่าเปิดโอกาสให้ตัวเอง คนที่มีแฟน ต้องพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการมีปากเสียงกัน พูดคุยกันบางทีมันจะมีอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลง มันมีความไม่นิ่งอยู่ระหว่างคุณกับแฟนคุณ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ พยายามประคับประคอง ควบคุมคำพูดคำจา ควบคุมอารมณ์ การใช้อารมณ์แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น เลขนำโชคของคนเกิดวันอาทิตย์ สองห้าหนึ่งสี่ สองห้าหนึ่งสี่ ค่ะ คนเกิดวันจันทร์ เลขนำโชคของคุณนะคะ แปดหนึ่งหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่ง คนเกิดวันจันทร์ในเรื่องของการทำงานวันนี้ต้องรอบคอบ พิถีพิถัน แล้วก็ห้ามประมาท เพราะว่าบางทีอาจจะมีปัญหาตะกุกตะกัก มีเรื่องติดติดขัดขัด หรือมีปัญหามาให้ต้องแก้ไขเป็นปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งบางทีอาจจะไม่ได้เกิดจากตัวคุณเอง อาจจะเกิดจากเออคนรอบข้างนะเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนทำงานไม่เรียบร้อย และทำให้มันเกิดปัญหาขึ้นมา ทำให้เกิดการติดติดขัดขัดมีปัญหา เพราะฉะนั้นก็เตรียมแผนการเอาไว้ก็แล้วกัน เผื่อใจไว้ด้วย คือบางทีหลายสิ่งหลายอย่าง มันอาจจะไม่ได้ราบรื่นอย่างที่เราคาดหวัง ก็ต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณของเรา แล้วก็พยายามที่จะใส่ความละเอียดรอบคอบ พิจารณาให้รอบด้าน แล้วเดี๋ยวก็คงจะดีนะคะ การเงิน ไม่มีปัญหาว่าจะไม่มีเงินใช้นะ มีแต่ปัญหาที่ว่าใช้เยอะเกินไป สำหรับคนเกิดวันจันทร์วันนี้ ควบคุมค่าใช้จ่ายหน่อย คือบางทีมีเงินคุณก็ใช้อ่ะ ต้องเรียกได้ว่าใช้เก่ง แล้วก็ไม่ค่อยคิดในเรื่องของการเก็บ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้นะ คือวันอื่นๆคุณอาจจะไม่เป็นแบบนี้นะ แต่วันนี้จะรู้สึกเหมือนว่าเราตามใจตัวเองนะคะ อยากใช้ใช้ แล้วบางทีมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่าง ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการรักษาภาพลักษณ์ของเรานะคะ เรียกได้ว่าต่อให้ไม่อยากจ่าย คุณก็จะตัดสินใจจ่าย เพราะว่าเออจ่ายแล้วมันดูได้ <laughs> มันดูได้หน้า <laughs> มันดูแบบเออโอเค หรือบางทีคุณอาจจะอยู่ในสถานะที่จะต้องเป็นคนจ่ายวันนั้นนะคะ ก็อ่ะพิจารณาดูแล้วกัน ความรัก คนโสด น่าจะ มีปัญหาในการที่จะเริ่มต้นสานสัมพันธ์ใหม่ๆ แน่นอนมีโอกาสที่จะมีคนใหม่เข้ามา คนที่คุณรู้สึกว่าโอเค มีเสน่ห์ แต่พอคุณจะคุยกับเขาจริงๆจังๆ คุณจะรู้สึกว่าไม่มั่นใจ ไม่กล้า แล้วก็รู้สึกไม่ไว้ใจนะคะ ก็ ลองค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณา ค่อยๆคุยไปก็ได้ค่ะ ไม่ต้องไปแบบว่าใจร้อนมาก ในส่วนของคนมีแฟนมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างแหละ วันนี้มันอาจจะไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนกับ ปัญหาที่ที่เพิ่งจะเริ่มต้นนะคะ อาจจะมีเล็กๆน้อยๆ มีติดๆขัดๆบ้าง แต่ถ้าสมมติว่าคุณรีบคุย รีบเคลียร์ ทุกอย่างก็จะราบรื่นไปได้ อย่าปล่อยให้ปัญหามันค้างคาไว้ แล้วเดี๋ยวมันจะ เอ่อ เขาเรียกว่าปัญหาเดี๋ยวมันจะขยายต่อไป เพราะฉะนั้นตัดไฟแต่ต้นลมให้คิดไว้ก่อนเลยว่าไม่ว่าคุณจะขัดแย้งอะไรกับแฟนคุณวันนี้ หรือมีความค้างคาใจบางอย่าง ตัดไฟแต่ต้นลมแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ ต่อไปคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารนะคะ เลขนำโชคของคุณ สองศูนย์หนึ่งห้า สองศูนย์หนึ่งห้า ในเรื่องของการงานหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะวันนี้แม่หมอมองว่ามันมีโอกาสใหม่ๆอะค่ะ มีโอกาสใหม่ๆ จังหวะใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ ในเรื่องของการงานของคุณเข้ามา ซึ่งแนะนำให้คุณเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆนั้น มันจะสำเร็จและมันจะดีต่อไปในอนาคต ในขณะเดียวกันน่าจะมีข่าวดีๆนะผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณได้ทำมาทุกอย่าง คุณทุ่มเท คุณทำงานอย่างเอาจริงเอาจังมา วันนี้น่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น คุณน่าจะได้คำตอบที่คุณต้องการ ได้ความสำเร็จที่เรารอคอยนะคะ เรียกได้ว่าสมใจทีเดียว แต่ว่าทีนี้มันปัญหามันอยู่กับคนเกิดวันอังคารที่คุณทำงานไม่เรียบร้อย คุณทิ้งปัญหาหรือเราทำงานได้ไม่ไม่โอเค หรือมีข้อผิดพลาดต่างๆนี่ต้องระวัง วันนี้คุณอาจจะต้องหยิบจับเอามาแก้ไข เอามาปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น เพราะว่าถ้าคุณไม่รีบทำนะเออผลลัพธ์นั้นน่ะมันจะต้องแบบว่าเออกลับมาทำให้เราเดือดร้อนได้ เพราะฉะนั้นนำเอางานที่เราอาจจะเก็บเก็บไว้หมกหมกไว้เอาเอามาดูมาเคลียร์ซะหน่อยนะคะ ให้ทุกอย่างดีขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็คงจะสำเร็จต่อไป การเงินยังไปได้ดีไปได้เรื่อยๆ แล้วก็มันเป็นเงินที่มาจากการทำงานทำเยอะได้เยอะแล้วก็มีความมั่นคงดีด้วยวันนี้ ความรักวุ่นวายใจค่ะ คนโสดมันเหมือนกับว่าเอ่อคุณเองคุณคิดถึงใครบางคน มีใครบางคนเข้ามาทำให้คุณหวั่นไหว อาจจะเป็นคนใหม่เคสใหม่ ซึ่งคนคนนั้นต้องบอกว่าถ้าเป็นเคสใหม่คนใหม่เข้ามาคุยเนี่ยเอ่อคาดหวังอะไรไม่ได้นะ ต่อให้คุณรู้สึกว่าคุณชอบเขาจังเลย เพราะหนึ่งมีโอกาสที่เขาจะไม่จริงใจกับเรา สอง มีโอกาสที่เขาจะมีแฟน มีครอบครัวแล้วสูงมากนะคะ ดังนั้นวันนี้ถ้ามีคนที่ดูดีมากแล้วมาพูดคุยกับคุณทำให้คุณใจสั่นหวั่นไหวอ่ะ ให้ระวังไว้ก่อนว่า เอ่อ เราอาจจะเสียเปรียบนะคะ ดูไปเรื่อยๆก่อนดีกว่า ส่วนบางท่านอาจจะวนเวียนใจอยู่กับเรื่องราวเก่าๆ แฟนเก่าคนเก่าตัดไม่ขาดสักที หรือบางทีอยู่ดีๆก็นึกถึงแฟนเก่าขึ้นมาก็ต้องพยายามหน่อย ปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางเพื่อให้แบบว่ามีความสุขมากขึ้นหน่อยวันนี้ คนมีแฟนอาจจะมีเรื่องของเอ่อความหวาดระแวง ความหึงหวง ปัญหาซึ่งเกิดจากอารมณ์และเกิดจากความต้องการของเรา ต้องการให้แฟนทำแบบนั้น ต้องการให้แฟนทำแบบนี้ แล้วก็มันจะมีอารมณ์แบบโมโห อารมณ์ไม่พอใจ ไม่ได้ดั่งใจ ทำไมฉันต้องการให้เธอทำแบบนั้น แล้วเธอไม่ทำ ทำไมเธอต้องทำแบบนี้ โน่นนี่นั่น โอ้ วุ่นวายใจ เพราะฉะนั้นต้องตั้งสติดีๆ แล้วก็ห้ามใช้อารมณ์ มันมีแนวโน้มว่าคุณจะใส่อารมณ์แบบเกินจริง แล้วมันจะแบบโมโห เรียกได้ว่าโมโหร้ายด้วย และมีโอกาสจะทะเลาะเบาะแว้งกับแฟน ดังนั้นควบคุมให้ได้ คนเกิดวันพุธ เลขนำโชคของคุณมาเลขเดียวนะคะ คนเกิดวันพุธเลขสองค่ะ เลขสอง ในเรื่องของการงานวันนี้โดดเด่นในเรื่องของเอ่อผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน มีคนคอยช่วยเหลือคอยประคับประคอง หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองช่วยเหลือลูกน้องบริวาร มีคนอื่นมาขอความช่วยเหลือ ซึ่งโดยรวมมันไม่ได้เกิดปัญหา แต่ก็ไปแบบเรียบๆเรื่อยๆนะคะ ไม่โดดเด่นอะไรมาก ถือว่าเอ่อไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ก็ผ่านไปได้ รับมือได้ทุกสิ่งทุกอย่างยังดูโอเค แล้วก็ สามารถที่จะจัดการได้แบบอยู่มือนะคะ การเงิน รายจ่ายวันนี้อาจจะเป็นรายจ่ายหนึ่งตามใจตัวเอง รายจ่ายเกี่ยวกับลูกน้องลูกหลานบริวาร แต่ว่าคุณก็ไม่ได้มีปัญหานะ แม่หมอถือว่า ถ้ามีวินัยมากกว่านี้ มีวินัยในการใช้เงินวางแผนรอบคอบ มันก็น่าจะดีขึ้นกว่านี้ คือตอนเนี้ยวันนี้เหมือนกับเรา เราอยากจ่ายเราก็จ่าย อยากใช้ก็ใช้ โดยที่บางทีเราไม่ได้มองในอนาคตสักเท่าไหร่ คือเรียกได้ว่ามีความไม่รอบคอบในการใช้เงินในวันนี้ ก็ฝากไว้พิจารณานะคะ ความรักคนโสด น่าจะพิจารณาใครบางคนอยู่ มันเหมือนกับ คุณลังเลสองจิตสองใจว่า เอ๊ะ คนที่คุยอยู่นี่ใช่หรือยังใช่ไหม บางท่านคุยหลายคน ฉันจะทำยังไงดี คือมีความไม่นิ่งของอารมณ์ ความลังเลสองจิตสองใจ บางท่านอยากคุยกับคนนี้ก็อยากคุยแต่อุ๊ยก็งานก็เยอะ แล้วคนนั้นล่ะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือมัน มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสับสนเหมือนกันนะคะ วันนี้แต่ก็ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรมากมาย มันเป็นวันที่คุณสองจิตสองใจลังเลใจมากกว่า คนมีแฟน วันนี้ต้องหาเวลาให้กันเยอะๆ มีกิจการร่วมกันได้ก็ดี นัดกินข้าวหรือนัด เจอกันบ้าง ต้องหาเวลาให้กัน เพราะว่า ความสัมพันธ์ตอนนี้คุณกับแฟนคุณเนี่ยมันเริ่มไม่แน่นอนละ มันเหมือนกับต่างฝ่ายต่างวุ่นวายอยู่กับความต้องการตัวเอง วุ่นวายอยู่กับชีวิตตัวเองแล้ว แล้วมันมีความไม่นิ่ง เหมือนกับถ้าคุณไม่ดูแลกันดีๆอ่ะ มันมันจะไปไม่รอดนะ เพราะฉะนั้นฝากคนเกิดวันพุธ เราโฟกัสเรื่องของการทำงาน เรามีภาระอย่างอื่น แต่ว่ากับแฟนมันก็ต้องประคับประคองกันให้ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็คุยกันเยอะๆนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณ ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์ เอ่อ การงาน วันนี้ควบคุมอารมณ์ให้ดี นอกจากควบคุมอารมณ์แล้ว คืออารมณ์มันจะร้อนนะคะ <laughs> อารมณ์ร้อนวู่วาม แล้วก็ เอ่อ โวยวายหงุดหงิดไปกันใหญ่นะ มีโอกาสจะมีปากเสียงกับคนรอบข้าง หรือแม้กระทั่ง เอ่อ ถึงขั้นแบบว่าไม่พอใจหัวหน้านะคะ มีปัญหากับหัวหน้าผู้บังคับบัญชาได้ ดังนั้นควบคุมคำพูดคำจา ควบคุมอารมณ์ของเราให้ดี หลายสิ่งหลายอย่างมัน มันมีอุปสรรค มันไม่ราบรื่นการงานวันนี้ แต่เราก็ต้องพยายามประคับประคองให้มันผ่านไปได้โดยที่ไม่เกิดเรื่องขึ้นนะคะ อันนี้ฝากไว้ การเงินดีค่ะ มั่นคง ราบรื่น ค่าใช้จ่ายจะเยอะหน่อยก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ พ่อแม่ลูกหลานบริวารนะ หรือบางทีงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย งานรวมกลุ่มรวมญาติก็จะจ่ายเยอะหน่อย แต่ก็ไม่ได้สร้างปัญหานะคะ เพราะว่าคุณมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินดีวันนี้ไม่สร้างปัญหาค่ะ ความรัก คนโสดจะเจอคนถูกใจวันนี้ เจอคนถูกใจอาจจะนี่แหละ อยู่ในกลุ่มญาติ ญาติแนะนำให้รู้จักกัน หรือบางทีเรา เราไปงานหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีคนแบบเออเข้ามาพูดเข้ามาคุยแล้วคุณก็ชอบด้วยนะ <laughs> ชอบแล้วก็ถูกใจด้วย เพียงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป เรียบๆเรื่อยๆ อาจจะยังไม่ได้โดดเด่นมาก แต่มีโอกาสพัฒนาอยู่ คือเป็นความรู้สึกดีอ่ะ จะเจอคนถูกใจ หรือบางท่าน แฟนเก่า <laughs> ได้ข่าวแฟนเก่า หรืออาจจะได้พูดคุยกันอีกครั้ง อันนี้ก็เป็นไปได้นะ แต่ว่าก็ต้องดูกันไปยาวๆ คนมีแฟนรักกันดีนะคะ รักกันดี มีความรู้สึกที่ดี แล้วก็ได้ใช้เวลาร่วมกัน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งนะ มีเรื่องการงานที่มีโอกาสทะเลาะหน่อย แต่กับแฟนเนี่ยดี แล้วก็เข้าใจกันดี รักกันดีค่ะวันนี้ คนเกิดวันศุกร์ เลขนำโชคของคุณ <coughs> แปดหกหนึ่งศูนย์ แปดหกหนึ่งศูนย์ ในเรื่องของการงาน ถือว่าวันนี้เหนื่อยนะ คนเกิดวันศุกร์เหนื่อย มันมีเรื่องที่คุณต้องจัดการ มีเรื่องต้องเคลียร์ มีเรื่องต้องสะสาง ต้องพยายาม คือเหนื่อยทั้งกาย เหนื่อยทั้งใจด้วยนะ แต่ก็สามารถที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีแล้วก็ผ่านพ้นไปได้เพียงแต่ว่าบางทีมันก็มีปัญหาบ้างนะ แต่ว่าก็ ก็โอเคอะ จัดการได้ การเงินไปยังไปได้เรื่อยๆ อาจจะนิ่งๆ อืดๆ เอื่อยๆ บางคนเงิน เงินไม่เข้า เงินออกช้าประมาณนี้ แต่ว่าก็ยังถือว่าไม่ ไม่ต้องไปจัดการอะไรมันมาก แค่ทำตามแผนการเงินที่เราวางเอาไว้ ทุกอย่างก็คงจะไปได้ดีเรื่อยๆอะค่ะ ความรักก็ดี คนโสด มีโอกาสเจอคนถูกใจ มีโอกาสที่จะรู้สึกว่าบางทีถ้าสมมติว่าคุณคุยกับใคร มาสักพักหนึ่งแล้ว วันนี้อาจจะเป็นวันดีที่ตกลงใจว่า เออ เราเป็นแฟนกันเถอะ เราคบกันเถอะ อะไรประมาณนี้นะคะ คือเป็นวันที่ดีแล้วก็มีความสุขมาก แต่สำหรับบางท่านอาจจะเป็นวันที่คุณไม่ค่อยสนใจความรักในแง่ชู้สาว คุณสนใจความรักในครอบครัว อยู่กับครอบครัวมีความสุขชื่นมื่นก็โอเคแล้ว ส่วนคนมีแฟนถือว่ารักกันดีค่ะ วันนี้อาจจะมีโอกาสได้พูดได้คุยได้เจอกันคุยกันเรื่องอนาคตนะ อาจจะไปเจอญาติผู้ใหญ่เจอครอบครัวนะ ใช้เวลากับครอบครัวเราหรือครอบครัวเขาชื่นมื่นมีความสุขค่ะ คนเกิดวันเสาร์ เลขนำโชคของคุณ หนึ่งเก้าศูนย์แปด หนึ่งเก้าศูนย์แปด ในเรื่องการงานดีมาก คนเกิดวันเสาร์นะ ทุกสิ่งทุกอย่างดูดีดูโอเค มีความสุขสบายใจ แล้วก็เห็นโอกาสใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ ในเรื่องของการงาน คุณเองจะมีความกระตือรือร้น มีความหวัง เริ่มรู้สึกแบบว่า เออ เห็นอนาคตที่ชัดเจนมากขึ้น แต่ต้องใช้เวลานะไพ่เดอะซันเป็นไพ่ที่ดีมากๆเรื่องการงาน แต่ว่ามันต้องใช้เวลา ในขณะเดียวกันคุณจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจน และคุณจะมีความกระตือรือร้น เออ กระตือรือร้นที่จะผลักดันให้เกิดโน่นนี่นั่นนะ คือทุกอย่างดีโอเคนะคะ ความสุขความสำเร็จข่าวดีเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้น นะ แล้วก็การเงินต้องมีวินัยให้มากกว่านี้ คุณต้องควบคุมตัวเอง คือบางทีอยากจ่ายก็จ่าย อยากซื้อก็ซื้อ อยากช็อปก็ช็อป อยากเที่ยวก็เที่ยว โดยที่อาจจะไม่ได้ดูว่าอีเงินมันจะพอหรือเปล่า มันจะติดลบไหมหรืออะไรไหมอย่างเงี้ย เราก็คิดแต่ว่าเออเออถ้าฉันเดือดร้อนก็คงจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือฉัน มันก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณจริงๆ ใครๆก็เอ็นดู ใครๆก็รักคุณ แต่ว่าถ้าเรามีวินัยมากกว่านี้มันก็ดีนะคะ คนความรักค่ะ คนโสด มีโอกาสที่จะเจอใครบางคนที่ถูกใจ คนใหม่ๆ เคสใหม่ๆ จากการเดินทางของคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยว หรือเดินทางไปติดต่อประสานงาน เดินทางเรื่องงาน มีโอกาสเจอแบบ แบบถูกใจเลยอะ แต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ดูกันไปทีละขั้นทีละตอน เพราะว่ามัน มันก็ไม่ได้มีอะไรแน่นอนนะ <coughs> คือบางทีอะไรที่มันมาเร็วเกินไป มันก็อาจจะไม่คงทนก็ได้ อ่ะ ค่อยๆดู คนมีแฟน วันนี้ต้องบอกว่าอาจจะมีระยะห่างเนาะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเออบางทีเราต้องเดินทางนู่นนี่นั่น หรือแฟนเราต้องเดินทางไม่ได้อยู่กับที่กับทาง ก็ต้องพยายาม เอ่อ ทำความเข้าใจกัน ไม่ ไม่ได้มีเกณฑ์ที่แบบว่าจะต้องมาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันหรอก แต่ว่าเพียงบางทีความสัมพันธ์ของคุณสองคนการที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าได้ มันต้องมีการทำอะไรสักอย่าง เราจะปล่อยไปตามเรื่องตามราว ปล่อยไปตามแล้วแต่เวรแต่กรรม มันไม่ได้นะคะ มันต้องมีการผลักดัน มันเป็นไพ่ไม้ เป็นไพ่ธาตุไฟ อยากให้ความสัมพันธ์ไปต่อ ก็ต้องใช้แรงในการผลัก ต้องกระทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ความสัมพันธ์มันพัฒนา ไม่ใช่อยู่เฉยใครเฉยมันแล้วมันจะไปต่อได้ มันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นต้องพิจารณานะคะ คนเกิดวันเสาร์ทำอะไรสักอย่างเถอะนะ ให้ความรักมันดีขึ้น โอเค ครบแล้ว ดวงประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้กำลังใจทุกท่านค่ะ ก็พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ